เมื่อวานนี้ผมดูรายการ ของคุณสันติสุข กับคุณอุบลรัตน์นะครับออกมาพูด เรื่องคดีที่ ศาลตัดสินจำคุก คุณสถาพรกับคุณอุบลรัตน์2 ปี คือเวลาคุณสันติสุขพูดเนี่ยก็พูดในมุมของคุณสันติสุขนะ ทีนี้ สิ่งที่ศาลตัดสินและในคดีเนี่ยคุณสันติสุขไม่ได้รู้เนื้อหาในคดีเลย ผมบอกว่าสิ่งที่คุณสถาพรกับคุณอุบลรัตน์ เอามาพูดในคดีผมน่ะ เขาขึ้น CG ว่า ศักดาพูดอย่างนี้สสรักพูดอย่างนี้ศักดาพูดอย่างนี้สส คือโต้กันไปโต้กันมาระหว่างผมกับศักดาเป็นคำพูดขึ้น CG ซึ่งข้อเท็จจริงมันไม่มี นะครับคุณสันติสุขทำไมคุณไม่พูด คุณจะพูดแต่เอาว่าถูกต้องถูกต้อง ฉะนั้นมันไม่จบนะเรื่องนี้ ผมคุยกับคุณสถาพรเข้าใจแล้วแต่คุณอุบลรัตน์ ผมไม่เคยคุยด้วยเลยนะครับเขาก็ไม่เคยคุยกับผมเหมือนกันฉะนั้นไม่เป็นไรในกรณีของคุณสถาพรผมจะ ไม่อุทธรณ์แต่กรณีของคุณอุบลรัตน์คุณจะอุทธรณ์โอเคผมก็จะอุทธรณ์เหมือนกันนะครับแล้วก็เพราะว่าคุณสันติสุขบอกผมเอง สุดแล้วแต่ผมใช่ไหม ก็ได้ นะครับ ผมจะไม่อุทธรณ์คุณไม่เอาผมต้องการให้ผมอุทธรณ์ก็ได้เดี๋ยวจะอุทธรณ์ให้ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ว่าเพราะคุณพูดน่ะเหมือนผมเป็นคนไม่ถูกต้องแล้วก็คุณสถาพรคุณอุบลรัตน์ถูกต้องหมด ผมบอกแล้วไงคุณไม่รู้ในสำนวนคดีเลยว่าเขาถามกันยังไง คุณไม่ได้อยู่ในศาล ทนายเดชาก็ถามคุณอุบลรัตน์ว่าคุณอุบลรัตน์เคยเห็นคลิปไหม คุณอุบลรัตน์ก็ตอบว่าไม่เคย คุณอุบลรัตน์เคยฟังคลิปไหมคุณอุบลรัตน์ก็บอกว่าไม่เคยฟัง ฉะนั้นเมื่อไม่มีคลิปไม่เคยฟังคลิปแล้วเอาคำพูดมาขึ้น CG เอามาจากไหน นี่แหละคือเป็นความผิดตรงนั้นนะครับที่ศาลตัดสินฉะนั้นคุณไม่ได้มีข้อเท็จจริงที่ออกมาให้ข่าวเลย ข้อเท็จจริงเป็นแบบนั้นคุณจะอุทธรณ์ก็อุทธรณ์เลยผมก็จะอุทธรณ์ด้วยนะโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ว่ากันเรื่องนี้เรื่องที่สอง คุณพูดเรื่องคดีผม ที่จริงคุณก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ พูดก็พูดไปเมื่อคุณพูดผมก็จะพูดบ้างคุณบอกว่าในคดีผมเนี่ย ศาล ตัดสินว่าจำคุก6 ปีแล้วก็ศาลตัดสินจริยธรรมว่าผิดผมยอมรับผมน้อมรับในคำตัดสินของศาล แต่ผมไม่เห็นด้วยด้วยประการทั้งปวงและผมอุทธรณ์อยู่ คุณก็บอกว่ามีคำพิพากษา เขียนไว้ อยู่ใน ไปค้นดูได้ไปค้นในของมูลนิธิผมง่ายที่สุดเปิดมาจะมีเลยว่าคำพิพากษาจริยธรรมคำพิพากษาอาญา คุณสันติสุขก็ไม่เคยอ่าน ผมกรุณาให้คุณไปอ่านซะก่อนผมถึงบอกไงว่า สื่อมวลชนเนี่ยทำหน้าที่ผมเคารพ แต่สื่อมวลชนต้องรู้ข้อเท็จจริงนะครับ อย่าพูดไปมั่ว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 ไปอย่างนี้ไม่ได้ คุณไปอ่านซะก่อน ถ้ามีคำไหนที่เขียนมีพยานหลักฐานเอามาอ่านให้ประชาชนฟังด้วยว่าในคดีผมมีหลักฐานอะไร ผมยืนยันว่าไม่มีหลักฐานอะไรผมอ่าน5 รอบแล้ว ทั้งคดีจริยธรรมทั้งคดีอาญาไม่ได้เขียนถึงหลักฐานเลย นะครับเชื่อนายศักดาปากเดียวว่าเป็นข้าราชการระดับสูงแล้วก็ลงโทษผมคุณบอกว่าเขามีพยาน17 ปากใช่ครับพยาน17 ปาก17 ปากพร้อมนายศักดามีนายศักดาปากเดียวที่กล่าวหาผมอีก16 ปากไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับ และอยู่ในเหตุการณ์2 ปาก คือพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังขะกับนายเต๋อเพื่อนของนายศักดาเนี่ยปปช.ไม่นำมาไต่สวนให้สิ้นกระแสความ ตรงนี้แหละผมถึงว่าปปช.ไต่สวนไม่ชอบ เอาคนที่อยู่นอกเหตุการณ์มาเป็นพยานแต่อยู่ในเหตุการณ์สมมติว่าเขายิงกันตายอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยไม่เอามาไปเอาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อยู่นอกเหตุการณ์มาอย่างนี้เขาเรียกหลักฐานเลยครับ ฉะนั้นอยู่ในสำนวนคดีเนี่ย ก็มี พยานอย่างเดียวก็คือมีการโทรศัพท์หากันนายศักดาโทรหาผมก่อนผมไม่ได้โทรหานายศักดาฉะนั้นมีหลักฐานว่าโทรหากันอันนั้นเหรอครับหลักฐานมันไม่ใช่หลักฐานนะครับเพราะการโทรหากันเนี่ยมันเป็นเพียงบันทึกโทรศัพท์โทรหากันมันพิสูจน์คำพูดไม่ได้ ฉะนั้นคุณสันติสุขคุณต้องไปอ่านคำพิพากษาคุณเพิ่งมาพูดถ้าคุณพูดไปเนี่ย ทำให้ผมเสียหายมันเข้าข้อกฎหมายหมิ่นประมาทคุณเข้าใจหรือไม่นะครับการหมิ่นประมาทเนี่ยคุณพูดอะไรให้บุคคลที่สามเข้าใจผิดว่าเป็นผมเป็นคนไม่ดีเข้าข้อกฎหมายแล้วหมิ่นประมาทแล้วนะครับเมื่อวานคุณพูดผมไปดูใน ที่เขาวิจารณ์เขาก็ด่าผมอีก อันนั้นเข้าข้อกฎหมายแล้วคุณพูดไป ประชาชนที่ฟังคุณเขาเชื่อว่าผมเป็นคนไม่ดีมันเข้าข้อกฎหมายหมิ่นประมาทแล้วหรือคุณจะต้องการให้ผมฟ้องคุณเหรอ ถ้าคุณจะต้องการให้ผมฟ้องผมจะฟ้องให้ดู ไม่เป็นไรครับผมถึงบอกว่ามันควรจะยุติถ้าคุณไม่ยุติผมก็ไม่ยุตินะครับวันนี้ผมบอกว่าผมจะ ไม่อุทธรณ์น้องทั้งสอง แต่คุณสถาพรโทรมาคุยกับผมหลังจากฟัง ที่คุณออกข่าวแล้วผมก็บอกคุณสถาพรนะถ้าพูดยาวยืดยืดไปไม่จบนะ สถาพรเขาบอกว่าเขาไม่พูดแล้วเขาไม่พูดถึงแล้วเขาขอบคุณแล้วที่ผมไม่อุทธรณ์ผมรับปากเขาผมก็จะทำตามที่รับปากกับสถาพรแต่อุบลรัตน์ผมไม่เคยคุยด้วยเลย และเขาก็ไม่เคยคุยกับผมเหมือนกันก็ไม่เป็นไรงั้นอุบลรัตน์ก็ว่าไป <coughs> คุณอยากอุทธรณ์ผมก็อุทธรณ์ และไปสู้คดีกันดูนะครับว่าศาลสูงจะว่ายังไงคุณอาจจะพ้นก็ได้คุณอาจจะไม่ผิดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นสิทธิของผมและคุณบอกว่าเป็นสิทธิของผมเหมือนกันที่จะอุทธรณ์โอเคผมจะทำตามที่คุณบอกนะครับคุณสันติสุขอันนี้บอกคุณไว้ด้วยขอบคุณมากครับ